สวัสดีครับผม Raipaday เกษตรกรสี่ขาครับ วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับผมปัญหาที่เจอก็คือทุเรียนมีปัญหาเรื่องใบแห้ง กิ่งแห้งนะครับ ซึ่งมองไกลๆผมนึกว่าเป็นกิ่งหักนะครับผม เพราะว่าเห็น ใบแห้งสองวันหรือสามวันแห้งแบบนี้เลยนะครับ ก็คือคิดว่าเกิดจากอาการลมพัดแล้วใบหัก หรือว่าแมลง นะครับด้วงนะครับ กัดนะครับรอบกิ่งนะครับ แต่ว่าตรงนี้พอมาดูใกล้ๆไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่หักกิ่งไม่ได้หัก แล้วก็ไม่ใช่ด้วงกินนะครับผม ตรงนี้เป็นมอดนะครับมอดเจาะด้านในนะครับนี่ครับ นี่ครับก็จะมีรอยอยู่นะครับมีรอยเป็นจุดๆนะครับผม ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นมอดแล้วก็ ช่วงที่ผ่านมาประมาณสองเดือนผมไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลง นะครับก็เลยน่าจะเป็นช่วงนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าใบเขาแห้งเร็วมาก สองสาม วันแห้งแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ ต้องตัดทิ้งนะครับผมตัดทิ้ง ถ้าเขาไม่ได้เป็นโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อราหรือว่าโรคอย่างอื่นเขาก็จะใบเขาไม่ทิ้งนะครับใบก็จะแห้งติดกิ่งไปเลยนะครับก็คือเหมือนกับ การตายแบบ ตายกระทันหันนะครับ นี่ครับร่องรอยนะครับผม ร่องรอยของมอดนะครับเป็นจุดๆจ้ำๆนะครับด้านในแล้วก็ผุๆนะครับ ต่อไปก็คงจะพ่นยาฆ่าแมลงบ่อยขึ้นนะครับ ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับมือใหม่ด้วยกันนะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาชมใหม่อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ